สวัสดีเลยลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมบอลณดลนะครับ
สวัสดีครับ วินธนาคมครับผม
อ่ะอัปเดตผลงานตอนนี้หน่อย
อ่า
อ่าก็
ก็คือไม่กี่วันมานี้ก็มีเพลงซิงเกิลเดี่ยวปล่อยออกมานะครับชื่อเพลงว่าอายนะครับฟังได้ทาง Rookie Music ครับแล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
แล้วก็มีตัวซีรีส์ครับผมเพิ่งปิดกล้องไปเหมือนกันก็ชื่อว่ากลรักรุ่นพี่ครับ
อือหือ
full series ของพวกเราก็มีผมที่แสดงเป็นคำผานแล้วก็บอลที่แสดงเป็นพี่ยูครับผมก็ฝากติดตามพวกเรากันด้วยนะครับผม
ซีรีส์เป็นไงเราแสดงเป็นอะไรบ้าง
อะไรนะ
<laughs>
ไม่ใช่ก็เหมือนแบบ spoil หน่อย spoil ซีรีส์ที่เรา
อ๋อ
spoil ซีรีส์
ก็เล่นเป็นพี่ของ พระเอกเนี่ยแหละครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่
พี่วี
น่าสนใจนะพี่ยูเนี่ยอยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่ามัน
อ่า
เป็นเขาเรียกว่าไงอะ ตัวปูเรื่องก็ไม่ได้ปูหรอก
อ่า อาจจะมีการปูไปถึงอนาคตว่า
อ่าว่ามันจะมีอะไรต่อในอนาคต
<laughs>
งงอะดิผมก็งงเหมือนกันแต่ว่านั่นแหละครับลองไปลองติดตามดูใช่ครับ
ไม่กล้าพูดเยอะ
อ่ะ ได้ยินว่าเดี๋ยวจะมีรายการคู่กันสองคน
<laughs> อ่าใช่ครับผม
อ่า
พอจะ spoil ได้ไหมคะว่าเป็นแนวไหน
ชื่อรายการ No
อ๋อ
<laughs> แล้วจะพูดยังไงดีล่ะ
บอกให้รอติดตามอะไรอย่างงี้ก็ได้
อ๋อ
อ๋อ
ก็เราจะมีรายการคู่กันนะฮะในอนาคตอันใกล้นี้มากๆก็ฝากติดตามกันด้วยก็เป็นรายการแนวใหม่ที่ ต่างจากเดิมเนาะน่าจะต่างจากเดิมแหละ
ครับ ทาง rookiethailand ครับผมก็ฝากติดตามด้วย
ลุก YouTube ครับผม
อ่ะพูดถึงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาด้วยกันหน่อย
ครับ
อ่า
มีงานด้วยกันใช่ไหม
ใช
ใช่
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศในงาน
ก็สนุกนะครับเพราะว่ามันเราได้ทำสิ่ง ที่ผมอยากทำ
เป็นครั้งแรกด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่เป็นแบบว่าการร้องเพลง full band
อืมใช่ครับ
อ่า ก็สนุกดีรู้สึกแบบ มัน entertain ดีฮะ
ใช่แล้วก็แบบไม่ได้เจอแฟนคลับมานานมากแล้วก็ทุกคนยังต้อนรับอย่างน่ารักเหมือนเดิมนะครับผมอบอุ่นมาก
อือฮึ
แล้วตื่นเต้นไหมคะวันนั้น
ๆครับ
อ๋อ
จริงๆผมไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นนะผมรู้สึก เขาเรียกว่าปลื้มปริ่มอ่ะ
แต่แต่ผมแอบตื่นเต้นนะ
เออ อ่า
<laughs> ไม่เพราะว่าแบบมีร้องเพลงอะไรพวกนี้ด้วยฮะก็เลยตื่นเต้นนิดนึง
ถามถึงกระแสตอบรับจากเพลงใหม่ของบอสบ้างเป็นไงแฟนๆว่าไงกันบ้าง
อ่า ดีนะครับ
ดี <laughs> ตอบให้
เพราะว่ามันเป็นเพลงที่ผมไม่เคยฟังทำแนวนี้อ่ะคือปกติจะทำแบบ ไม่ใช่เครื่องดนตรีจริงๆแต่ว่าอันนี้มาเป็น เพลงที่ทำแบบ เต็มวงจริงๆครับผมก็คือตอนแรกก็คือไม่รู้ว่าแฟนๆจะคิดยังไงแต่ว่าหลังจากที่ฟังกระแสตอบรับแล้วก็ดีครับผม
อ๋อ
ก็นั่นแหละครับฝากทุกคนไปฟังด้วยนะครับ
เพิ่ง เพิ่งฮิตแสนไปด้วยนะแสนวิวนะ
อืมใช่ครับ
อืม อย่างรวดเร็ว
ขอย้อนกลับไปเรื่องซีรีส์นิดนึงด้วยการที่ว่ามันพักถ่ายไปนานแล้วก็มันห่างจากเพื่อนไปนานเรามีปรับตัวหรือเตรียมตัวยังไงในการกลับมาถ่ายรอบนี้อีกรอบ
ครับ
อืม
จริงๆจริงๆเราเว้นไว้สักพักหนึ่งเลยเนาะใช่แต่ว่า
เว้น เว้นไว้สักพักหนึ่ง
เพื่อนเราเนี่ยเราอยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้วครับ
เราเจอกันอยู่แล้วก็อาจจะไม่ต้องมีการปรับตัวอะไรมาก
ใช่เพราะว่าระหว่างนั้นเนี่ยเรายังมี The Best Story ครั้งหนึ่งที่รักที่เราก็เพื่อนๆกันก็มาถ่ายกันเนี่ยนะครับเราก็เลยแบบว่าไม่ต้องมาจูนมากแต่ว่าเราก็ยังมีเวิร์กช็อปมีนู่นมีนี่เพื่อให้เข้ากับ
ใช่ ใช่มีเวิร์กช็อปด้วยครับผม
กลรัก ครับผม
อ่ะแล้วด้วยอย่าง วิน วินด้วย
ครับผม
ด้วยตัววินเองอ่ะคือเล่นตั้งแต่ตัวตอนที่มันเป็นมินิซีรีส์แล้วก็คือทิ้งห่างกันที่พอกลับมารอบเนี้ยจูนยังไงกับตัวเดิมให้แบบมันมี
เป็นมินิซีรีส์
character เดิมหรือว่าพอเรื่องยาวขึ้นอ่ะ
ที่จริงก็เวิร์กช็อปกับครูที่เป็นแบบว่าสอน acting นะฮะก็ช่วยได้เยอะฮะ ในการจูนแบบว่ากับตัวละครแต่ว่ามันก็อาจจะมีความโตขึ้นของตัวละครด้วยอะไรด้วยครับเพราะว่ามันเป็น full series แล้วเราก็จะได้เห็นลงรายละเอียดของตัวละครต่างๆมากขึ้นครับผม
อย่างเราเห็นเบื้องหลังอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบในกองหยินวออะไรอย่างเงี้ยเรามี moment ตรงนั้นมาเล่าให้เราให้พี่ๆเขา
moment คู่เราบ้างคิด
เหมือน
โหย
อาจจะ
หรือเมาคู่อื่นก็ได้
อาจจะน้อยด้วยเพราะว่าจะไม่ค่อยได้ไปวันเดียวกันจะมีวันไปเดียวกัน ประมาณ2 วันเองมั้งใช่ไหม
ใช่คือส่วนใหญ่นะผมจะเล่นกับไอ้หยินเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับใช่พี่วินเนี่ย
คิว ไม่ตรงกัน ใช่ครับผม
เจออยู่ไม่กี่วันแต่ว่าวันที่เจอเนี่ย มันมีผลกับซีรีส์อ่ะ <laughs> ใช่ มันเจอน้อยแต่เจอนะแบบแต่ว่ามันสำคัญนะครับใช่
เออเจอแล้วเดี๋ยวเจอแล้ว เป็นฉากสำคัญครับผม
อ่า
ก็คือคู่เราก็เป็นจุดสำคัญ
ฉาก
ใช่ครับ
ของซีรีส์
สำคัญก็ต้องเจอกับคนสำคัญ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
ครับ
แล้วคู่เรามีอะไรจะขิงคู่อื่นไหม
<laughs> เฮ้ยผมบอกเลยว่า
เฮ้ย
แฟนๆต้องติดตามคู่เราเป็นพิเศษ
คือมันมีน้อยอะแต่ว่าสิ่งที่มันมีอะมันสำคัญมากๆคือทุกคนผมไม่อยากจะ spoil แต่คันปากแล้วอะแต่ว่าอยากให้ทุกคนไปติดตาม
เออใช่ใช่
มันก็ต้องมีสักนิดนึงแหละเออ
ถูกแล้วถูกแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
นั่นแหละครับทุกคนรอติดตามดีกว่าแต่ว่า
ๆใช่เราติดตามนะฮะ
คุ้มค่ากับการรอคอย
ครับผม
ครับผม
อ่ะและอย่างช่วงที่ต้องหยุดยาวโควิดเนี่ยเรามีกิจกรรมอะไรบ้างที่ทำกันของ
ครับ
อืม
โอ้ย
หยุดยาวที่จริงก็
ดูอนิเมะ
ดูอนิเมะ <laughs> ใช่จะดูอนิเมะกะเล่นเกมครับผมก็จะเล่นเกมมีเอา
กับเล่นเกมมีอยู่สองอย่าง
<laughs> ครับผมมีเล่นเกมบ้าง
ใช่ครับ แล้วก็มีทำเพลงสต็อกไว้บ้าง
อ่า
อืม
อ่ะแล้วแบบว่านอกจากกิจกรรมอันเนี้ยเรารู้สึกว่าช่วงที่หยุดยาวอ่ะเราได้ค้นพบอะไรจากการหยุดยาวครั้งนี้ไหมเหมือนแบบ
บางคนก็จะแบบ
สิ่งที่เราอยากทำบางคนเขาก็มีกิจกรรมใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองขี้เกียจหรือเปล่าแต่พอหยุดยาวเนี้ย
อ่า
รู้เลยว่าขี้เกียจ
ขี้เกียจแหละ
อันนี้คือสิ่งที่เราค้นพบ
ได้คำตอบทันที
จริงๆผมได้สิ่งที่ผมอยากทำมาตั้งแต่โควิดรอบแรกแล้วนะ
<laughs> คือ
ก็คือการทำเพลงนั่นแหละคือเริ่มทำเพลงตั้งแต่โควิดรอบแรก
อ๋อใช่
ใช่
อืม
แล้วก็จนมากี่ปีแล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่
ก็ทำมาเรื่อยๆครับผมก็สนุกดีก็นั่นแหละครับรอติดตามด้วยแล้วกัน
ครับผม
อ่ะงั้นสุดท้ายแล้วให้ฝาก
ฝากผลงาน
ผล งานของเราแล้วก็ช่องทางการติดตามแล้ว
อ่า
ทางของเราแล้วก็ของค่ายที่กำลังจะมีอะไรใหม่ๆให้กับแฟนๆ
ได้ครับก็ฝากซิงเกิลเดี่ยวแล้วกันครับเพลง I นะครับติดตามได้ทาง Rookie Music ครับแล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์ม
ครับผมแล้วก็ซีรีส์กลรักรุ่นพี่ครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะ
แล้วก็ทาง IG ส่วนตัวแล้วกันครับผมก็คือบอลนดลนะครับ
ครับผม แล้วก็ WWinTM ครับ
แล้วก็ฝากติดตามค่ายนะครับ Rookie Thailand แล้วก็ Rookie Music ด้วยนะครับผม
ทุกช่องทางเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น IG YouTube Facebook อะไรเนี่ยครับผม
อือหือ
ได้
โอเค
ขอบคุณค่
ขอถ่ายรูปค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ะ